แผ่สีสันของความสวยงามและความหวานละมุนจากงานลอยกระทงสายธารและแสงไฟรวมดวงใจแห่งความภักดีณ MEA SPARK ที่จะเป็นกิจกรรมที่ไม่ควรพลาด วันนี้ สี่ พฤศจิกายน หกแปด มีกิจกรรมพิเศษจัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่เป็นสัมผัสแห่งความรักและความภักดีของชาวไทยมาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่รอคุณอยู่ในงานนี้ งานลอยกระทงสายธารและแสงไฟรวมดวงใจแห่งความภักดี งานนี้จัดขึ้นเพื่อรวมดวงใจแห่งความภักดี โดยมีนายคมกฤษ สาคริก ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กร MEA เป็นประธานต้อนรับจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ MEA SPARK พิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทย การไฟฟ้านครหลวงเขตวัดเลียบตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง นาฬิกา แต่ที่นี่มีอะไรบ้างที่คุณจะได้ร่วมสนุกกัน กิจกรรมหลักของงานนี้คือการเวิร์กช็อประบายสีโคมไฟกระดาษ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจและเป็นโอกาสให้ผู้ร่วมงานได้สร้างสรรค์โคมไฟของตนเองทำให้คุณสามารถจุดแสงแห่งความทรงจำและส่งต่อพลังแห่งความรักและความภักดีได้อย่างเป็นทางการ คุณจะได้สร้างโคมไฟของตนเองแบบสไตล์ที่คุณชอบและเพิ่มเติม ด้วยความคิดสร้างสรรค์ของตนเองจะเป็นโคมไฟที่เหมาะกับความคิดของคุณอย่างแน่นอน และนี่คือส่วนที่น่าสนใจมากขึ้น MEA SPARK จะเปิดโซนนิทรรศการบริเวณชั้นหนึ่ง ที่จะแสดงถึงความรักและความภักดีของชาวไทยอย่างสวยงาม และยังมีร้านขายของที่ระลึกจำหน่ายในกิจกรรมดังกล่าว ที่จะให้คุณได้สัมผัสบรรยากาศแห่งความรำลึก และความภักดีที่อบอวลอยู่ในทุกพื้นที่ของ MEA SPARK อย่างงดงามและทรงคุณค่า แต่ที่นี้มีเรื่องหนึ่งที่คุณอาจจะพลาดไป คือการลอยกระทง ซึ่งเป็นประเพณีของไทย ที่มีความหมายสำคัญมากในวันนี้การลอยกระทงเป็นสัญญาณของความรักและความภักดีคุณจะได้ลอยกระทงด้วยหัวใจแห่งความภักดีและส่งพลังแห่งความรักไปยังทุกๆคนในงานนี้ และนี่คือส่วนที่คุณอาจจะพลาดไปถ้ามิได้มาข้างหน้า คือการเข้าชม MEA SPARK พิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทย ในช่วงเวลาทำการปกติซึ่งเปิดอังคาร อาทิตย์เวลา เก้าถึงสิบเจ็ด นาฬิกา หยุดทุกวันจันทร์ มีรอบนำชมทุกครึ่งชั่วโมงรอบสุดท้าย สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที คุณสามารถจองเข้าชมได้ตั้งแต่วันนี้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เมสพาร์ค ดอท เอ็ม อี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สอง ยี่ห้า สอง ศูนย์ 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 แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หรืออีเมล mespark แอท mea ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช อย่าพลาดโอกาสที่จะเข้าร่วมสัมผัสแสงไฟแห่งความงดงาม และร่วมกันลอยกระทงด้วยหัวใจแห่งความภักดีที่งาน ลอยกระทงสายธารและแสงไฟรวมดวงใจแห่งความภักดี ระหว่างวันที่ สี่ถึงห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง นาฬิกา ณ MEA SPARK พิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทย และอย่าลืมตามหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ MEA การไฟฟ้านครหลวง ลอยกระทง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลอยกระทง ลอยกระทงสายธารและแสงไฟรวมดวงใจแห่งความภักดี MEA SPARK พิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทย พลังงาน เพื่อวิถีชีวิตคนเมืองในมีเอลคระตอง สองพันยี่สิบห้า ประเพณีไทยรักสิ่งแวดล้อม แผนที่ MEA SPARK เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช แมป ดอท เอ พี พี ดอท จี โอ โอ ดอท จี แอล สแลช เอฟ แปด ที บี เก้า เอ็น หนึ่ง จี พี วี ยู เจ็ด